เดวิล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เราคิดถึงนายจัง
มีอะไร
คิดถึงนายอ่ะ ขอตูดปากหน่อย
ฮะ
ได้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่ใจเย็น เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินแล้วเปล่า
สตรีชน่ารัก อ่า
ไม่ ผมเป็นหมา
หมาเดินสองขาได้ด้วย พี่สติชพี่สติช
อ่ะ ยังไงสิฮะ
ผมมีคำถามผมมีคำถาม
ถามว่า
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
สามครับ
ผิดครับ
ไง เอ้า ได้ไงอ่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่
ฮะ <laughs> เดี๋ยว
ก็หนึ่งโหลบวกหนึ่งโหลได้ยี่สิบสี่ชิ้น
คุณโรลี่ครับ ผมมีคำถาม
ต่อโลลีนะ
อ่ะ ผมมีคำถามครับ คุณหูแมว เออ ก็คือว่า
ว่า
ก็คือ มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งนะ รวยมาก รวยแบบสุดๆเลย เขามีเงินมหาศาลที่สุดในโลก โอเค แต่เขาไม่มีแฟน ผมจะถามว่ามีผู้หญิงอีกสามคน ซึ่งแม่เขาหามาให้ คนแรก รวย สวย คนที่สอง หน้าตาปานกลาง ฐานะปานกลาง อ่ะ คนที่สาม สวย สวยมาก แต่ไม่รวย ผมจะถามว่า เศรษฐีคนนี้จะเลือกคนไหนครับ ขอเหตุผลด้วย
คนที่สองครับ
เหตุผลก็คือ
เพราะว่าเอ่อ ในหลวงสอนให้เดินทางสายกลาง
<laughs> เอาเล่นสูงเลยคราวนี้ เอา ชิบหายแล้ว ถ้ากูหยับมานี่จบเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะโอเค โอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็ก็ผมชอบ ชอบชอบของกลางๆครับ ไม่ได้เลิศหรูอะไรมากแต่มันก็ไม่ได้แย่จนเกินไป
อ๋อ อ๋อ เฉลยก็คือ
อ่า
เขาเลือกคนคนแรกครับ คนที่สวยและรวย
ทำทำไมครับ
เพราะ คนแรกนมใหญ่ครับ สนุกจังเลย ว้าว
ช่วงนี้พี่ว่างยังล่ะ
อ่า ถ้า ถ้าพี่ไม่ว่างพี่คงมาเล่นตอนนี้ไม่ได้ครับ หยอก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 
แบบว่างเต็มที่แบบแม่งจะได้ทำคลิปเต็มที่ไง
อย่า
แล้วผมอายุเท่าไหร่ผมคุณคิดว่าผมอายุเท่าไหร่
ฟังจากน้ำเสียงคุณและกับรูปร่างของคุณคุณต้องเป็นคนชอบอะไรที่แบบโลลิโลลิคอนแสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่โตแล้วคุณอายุ สิบเจ็ด
ผมก็ยี่สิบสี่นะครับ
อ้าวชิบหาย อะไรวะ ทำไมกูได้ผิดวะ
แต่ผมก็ชอบโดริเหมือนกันนะ
ไทยผม ไทยผมพี่พี่แม็กน่าจะอยู่น่าน่าจะรู้อ่าอายุจริงผมแล้วล่ะ
ของคุณ
สี่ขวบ
อืม
แปดสิบเก้า
อืม อายุสี่ร้อยเก้าสิบแปดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เลย
เอาไม่ใช่เหรอ โอ้บรรลุนิติภาวะแล้วนี่
สีนี่เลย ผมสิบเก้าปีนี้ อ่า
นี่เฮ้ยอายุเท่าเราอายุเท่าผมเลย สิบเก้าปีนี้เออขอ
มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เฮ้ยกำลังจะถามเลย คุณคุณคุณจะเลือกพรรคไหนครับ
มาแล้ว
มันมันมีพรรคไหน
พรรคอ่ามีพรรคผ่อนครับมีพรรคเขียวพรรคเหลืองพรรคแดงพรรคนอน
พักน้อย
พรรคเสนอ่ะอืมเยอะแยะอ่ะคุณจะเลือกพรรคไหนครับ
ผักเขียว
พรรคเขียวอะเอ้ยพรรคเดียวผมเลย
เฮ้ย
เคิมเลยนะ เคิมเลย
เขียวผมชอบอะไรเขียว
เฮ้ยเคิมเลย แบบรอยนะ โอ้ลิ้นเปรี้ยหมดเลยนะ ลิ้นเราเปรี้ยหมดเลยพรรคเขียว
ตอนแรก
โอ้สายดูเลยเออไม่ธรรมดา อืม
เออผมมีคำถามอะพี่พี่
อ่ะคำถามอีกแล้วมาครับจัด
ผมผมผมเสียงแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ไม่นะก็คุณไม่เสียงแก่
เสียงแก่
คุณเสียง
พอดีว่า
โบราณเลยแหละ
คนเดาผมอายุยี่สิบอะ
โบราณ
เกินไป
หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอกใจเย็นใจเย็น
ทะลุทะลุกำแพงไปแล้วอุ้ยคุณคุณงอนเหรอแต่ผมไม่งอนะผมไปแหละ
ผมล้อตัวเองก็ได้
<laughs> งอตัวเองได้ด้วย
เย้ ตัวเงินตัวทอง
อ๋อ ถ้าถ้าแมลงสาบเต้นได้ผมได้เต้นไปแล้วเนี่ย
เอาจริงดิ
<laughs> มันสิแดดมันเต้นไม่ได้อะเฮ้ย ขอขอมาอีกรอบ ได้ได้ไหม
ได้
จัดไป
ขอด้วย รวมวง นายไม่ร่วมวง คนไทยร่วมวง ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ก็ล็อกได้
โอ้ยเหี้ยฟ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้องลวงเดี๋ยวฟ้องลวงไอ้สัตว์เดี๋ยว
ขอพื้นที่หน่อย
เยี่ยมโยไปเดี๋ยวฟ้อง
เพลงมาเต็ม
ที่นี่มันที่ของปีเตอร์
โอลิเชต
ที่นี่มันที่ของปีเตอร์
นี่มันมาได้
ปีเตอร์จะครองของที่นี่
เดี๋ยวคนที่บอก
ได้กูได้หัวกระบาล
ว้าไปทางนู้นคออยู่ มันเป็นอีเบรกมา
ร้องโคตรยาก บอกเลยแสบคอกันไปข้าง ดูอะไรสามแม่พัน เอออะไรสามแม่พันด้วย เอออะไรพันแม่
<laughs> นี่มันแก๊งแมลงสาบ
อ๋อแมลงสาบแม่พันกันเต็มเมือง ทุกคนพร้อมถล่มพวกมันหรือยัง พร้อมถล่มพวกมนุษย์หรือยัง
พร้อมแล้ว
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 เออเราจะตัวเราจะเอาตัวนี้ไปแกล้งคนญี่ปุ่นไหมคนญี่ปุ่นเขาไม่ชอบนะแมงสาบเนี่ย
ได้แมงมุมก็ไม่ชอบแมงสาบก็ไม่ชอบให้เอาไปแกล้งเดียว
เออเออขอขอจบเพลงนี้ขอจบเพลงนี้แล้วเราจะไป แก๊งคนญี่ปุ่นกันไอไปบูลลี่คนญี่ปุ่น
บูลลี่คนญี่ปุ่น
แม่แมลงสาบเต็มเลย
โอลิชิต
ได้หรอ
คิโมยคิโมย
คนจะบอกคิโมยคิโมย
คิโมย อย่าไม่เตอร์กิโมย
กิมวยกิมวย เขาเรียกว่าอะไรนะแมลงสาบ เย็นแม่ แมลงสาบ หมุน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 ตัวตัว
หมุนด้วยนะ โอ้ยโอ้ยมึนหัว
ไอ้เหี้ย
อย่าเอาอ่ะ
ติดปีกบินเนี่ยแม่งยอดเลย
ไม่มันจะน่ากลัวมากเลยเว้ย เอาเอา
เอาเอาไอ้ญี่ปุ่นกันมั่วหมดแล้วเอา นี่มัน
เปิดเพลงกูไปแล้ว
แก๊งปีเตอร์
จบเพลงนี้เราจะไปแก้แค้นพวกมนุษย์โอเค
โอเค
โอเค
โอเค เฮ้ยไม่ได้
โอเคตามมาตามมาเราจะมาเปิดวงกัน
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ทำเสียงแบบเล็กๆมานานแล้วนะ
เราจะไปไหนก่อนดีทุกคน
ไปหาพวกมนุษย์ ไป
คนเยอะจัดไป
ครับแม่ทัพ
หาก่อน ใจเย็นใครมันว้าตัวนี้วะ
ต้องการน้ำเลยไหมฮะด็อกเตอร์ไหน
นี่แรงนี่แรงที่สุดในบาร์เลยใช่ไหมครับ
จะตายเพราะข้าวติดหลอดลมเนี่ยพี่
แรงแรงแรงสุดนะฮะ
ตัวผมไม่พ้น
คนเดียวกันเลยใช่ไหม
บาร์ครับ
ผมขอ
ตัวผมเตี้ย
เออ
ได้
เอาผลอยู่ผลกันหน้าหัว
มองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ก็อย่างนี้แหละ
นี่นะเหรอครับ
เออนั่งไปนั่งไปทำเนียนทำเนียน
มองไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาขวดเบียร์ข้างล่างมาให้
อ่ะอ่ะ เอาไปดื่ม
เอาอีกไหม
เอามา
แต่นี่น่าจะช่วยได้
ครับ
คนข้างผม
เอาไปเอาไป
คุณลิซ่า
ถ้าใครเรียก
ทำไม ผมเองทำไมคุณตัวอ้วนจังอะ
ไม่เมื่อกี้ผมผอม
เอาเหรอครับ
ผมดื่มมากไป ดูท้องผมสิ
คุณดื่มมากไปคุณเลยอ้วน โอเค
โอเคของที่สั่งครบแล้วนะวางฮะ เออไม่ใกล้ของกู
ขอเนื้อหมีหน่อยครับ เนื้อหมีเนื้อหมี
เออร้านเราร้านร้านร้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านเราไม่ขายเนื้อหมีฮะ
อ้าว
เนื้อหมีครับมานิคุครับ
ด้านหน้าผมนี่ไง
นี่ไง
เออบอส
อ๋อโอเค
บอสลูกค้ามึงจะทำกูเป็นซุกี้ยากี้แล้วไอ้บอสไอ้เหี้ย
ดวงชะตาดำดานแวใจกายาได้นับโซตาเวลาเธอสักการก็ทองน้ำมันเล่าการเป็นตำนานอยู่ในวงตะบานดวงชะตาดำดานแวใจกายาได้นับโซตาเวลาเจ็ดสัก